ครับโคดบูครับสวัสดีครับครับผมเดี๋ยวขอขอเช็คเสียงนิดนึงนะครับยังไม่ได้ยินเสียงจากทางโคดบูนะครับโคดบูได้ยินเราไหมครับครับผมแต่ทางผมในสตูยังไม่ได้ได้ยินเสียงโคดบูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้ทีมงานก็กําลังดูในส่วนของคําตอบอยู่นะครับว่าเป็นอย่างไรพ่องนะครับนะครับเราเข้ามาเรื่อยเรื่อยเลยนะครับ ได้นะครับสวัสดีครับค้ชปูสวัสดีครับพี่โอเคได้ยินแล้วครับวันนี้ผมอยู่กับคุณต้าแล้วก็คุณนงครับสวัสดีครับคุณต้าคุณนงครับครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวผมถามหน่อยทําไมคุณชอบอยู่ทางเหนือลือเกินฮะกลับมาอยู่เหนืออีกแล้วเนี่ยก็ห่างหายไปสองสามปีครับเออแล้วก็กลับมาคราวนี้นี่อยู่กับพิซซูโรนะครับครับผมครับครับผม ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เป้าหมายมองยังไงครับพี่โลกก็มีอยู่ช้อยเดียวครับช้อยเดียวเลยนะฮะช้อยเดียวครับมีช้อยเดียวครับขึ้นครับต้องเลื่อนชั้นอย่างเดียวครับเลื่อนชั้นอย่างเดียวด้วยนะฮะเลื่อนชั้นอย่างเดียวแชมเปี้ยนหลีกนิดน้อยไปแล้วถูกไหมฮะก็คือเรามองถึงต้องเลื่อนชั้นแหละครับเพราะแชมป์เปี้ยนหลีกเราเราสำหรับพี่โลกหรือว่าตัวตัวผมเองก็ประสบการณ์ผ่านตรงนี้มาแล้ว ครับครับมีความเห็นแล้วว่าทั้งบอสต้นเนี่ยทางท่านศริพงศ์ฐานรัมนบรีึกเนี่ยครับแล้วก็แฟนคลับเนี่ยเขาต้องการต้องการขึ้นขึ้นมากแล้วเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจมากผมถึงมาตรงนี้ครับครับครับแล้วในส่วนของตัวนักเตะล่าสุดเป็นที่อิจฉาของหลีกและเกินโซนเหนือได้มาพอใจหรือยังครับ ก็พอใจครับพอใจส่วนตรงนี้ที่ที uh, ่ทางท่ทานบอสประธานสโมสรแล้วก็ผมก็ได้ปรึกษากันแล้วว่าผู้เล่นที่มาเนี่ยก็พอใจครับครับพอใจแล้วนะฮะจะมีจะมีเสริมไหมพี่ <c oughs> มีครับมีม,มีเราเราเรา,เราได้ได้ปรึกษากับท่านทางวัวต้นแล้วว่าช่วงน 1, 2, เนี้ยทีหนึ<ๆ>่งทีสองเนี่ยบางคนอาจจะหาทีมเล่นยังไม่ได้นะครับเราก็รอรอ,รอจังหวะอีกนิดนึงว่าน้องบางคนที่เขาไม่มี ส่งรายชื่อไม่ทันทีหนึ่งที่สองเนี่ยอาจจะอยากมาร่วมงานกับเราแล้วก็ค่ใจ่ายบัตรเช็ตลดลงมาเราก็จะรับน้องเขาหยุดดูดูพิจารณาอีกทีครับคือตอนเนี้หน้าสามตัวบราซิลล้วนถูกไหมครับครับผมครับครับแล้วตําแหน่งอื่นๆที่มองไว้เนี่ยมันมีส่วนไหนที่คิดว่าจะมาเติมต็แอีกครับที่มองก็น่าจะเป็นเซนเตอร์เซนเตอร์แบ็กครับแล้วก็มิดฟิลครับมิดฟิลแอตแทกแล้วก็รีเฟนต์อีกทั้งหมดสามตำแหน่งครับที่เรามองไว้ครับนะครับ ก็ตอนนี้ที่ได้มาสมประสานแดนหน้านี่บราซิลเลยนะฮะมาเชน่านะครับมีซารัสซารัสที่ยืมตัวใช่ไหมครับยืมตัวครับครับแล้วอีกคนหนึ่งล่าสุดที่เปิดตัวมานี่เป็นบินิซิอูดิมาบซอูดครับซึ่งผลงานเขาดีมากตอนอยู่โซนภาคอีสานที่ผมอยู่ปีที่แล้วเนี่ยที่อยู่ด้วยกันมาเขาพอดีเขาเอ่อ ผลงานดีครับหลง16นั้นเรายิงไปทั้งหมด13ประตูครับอ๋อเพราะฉะนั้นนี่เอามาเล่นร่วมกันในแดนหน้านี่แทบจะเรียกได้ว่าโซนเหนือนี่มองไกลได้ถึงการที่จะไปถึงขึ้นชั้นเลยนะฮะนะครับครับผมครับทังนี้ันั้นก็ต้องอยู่ที่น้องๆแล้วก็พวกเราทีมงานที่ตั้งใจต้องต้องช่วยกันทุกคนครับ่ครับที่มาใหม่ก็มีต่างชาติ3 3ตัวนะฮะครับผมครับ ไหมครับแล้วก็นักเตะตำแหน่งอื่นแล้วครับที่มาใหม่ของพี่โลกงเองก็ที่เสริมมาก็มีน้องๆที่มาจากเออเมืองเลยทั้งหมดสี่คนครับครับน้องๆทั้งหมดสี่คนที่ที่บอกมากันเยอะไม่ใช่มาแค่สี่คนครับมาคือครับเป็นน้องๆที่ส่วนมากก็คือเราเราทำงานร่วมกันมาอยู่แล้วครับทั้งสี่คนครับครับครับแล้วตัวตัวนักเตะเดิมแล้วนักเตะเก่า ต้องบอกเลยนักเตะเก่านี่ผมทุกคนน้องๆทุกคนผมผมรู้จักแล้วก็สนิทสนมแล้วหลายๆคนก็อยากจะอยู่ให้อยู่ด้วยแต่บางบางครั้งคือด้วยตําแหน่งครับตาแหน่งที่มันทับกันทับซ้อนกันอยู่ครับครับครับอย่างชัดใชยไี่ผมกับนุ่มสนิทกันมามากสนิทกันมากเลยแล้วก็ตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ว่าเมงอเอิญว่าเราใช้บาซิลทั้งหมดสามสามสามคนแผงบนแล้วก็ถ้าเราเก็บน้องเขาไว้เราก็ ถ้าเป็นแอสซิสสำรองแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงขนาดนั้นเราเราเราวา่ามันก็คงไม่ไม่ได้ตรงนี้ประมาณนี้ครับครับครับก็หลายๆตําแหน่งที่ที่เราจะเก็บไว้ครับที่ที่น้องๆเก็บไว้คือบางครั้งค่าใช้จ่ายมันเยอะแล้วมาม,าม,าม,ามาัมานั่งสำรองพูดง่ายสำรองอะ่ะมันจิตใจมันจะลําบากครับตรงนั้นครับเพราะนั้นเพราะนั้นทีมเนี่ยก็คือเน้น ให้มันคอมแ a c t หน่อยแต่มีประสิทธิภาพด้วยเดี๋ยว่างานเถอะนะครับใช่ครับใช่ครับเพราะ <ผม S 1> ไร,รชื่อที่ประกาศออกมาเนี่ยมีต่างชาติหน้าล้วนเลยนะครับแล้วก็มีใน <ผม S 1> <3 S 2> ส่วนของที่ที่มีต่อสัญญาอย่างสลลนนี่ก็ต่อถูกไหมฮะเออวอสลัญญนเนี่ยจริงๆผมตั้งแต่ผมทําบอลภาคเหนือผมชอบน้องคนนี้มากเลยอชอบตั้งแต่สมัยที่เราทําผมอยากร่วมงานกับน้องตั้งแต่ผมอยู่ระยองเอฟซีแล้วน้องก็เข้าไปก่อนออกก่อนต่าง แล้วพอผมมาอยู่แพร่น้องเขาก็มาตามมาทีหลังเขาอยู่ลำพูนก็ตามมาอีกผมอยากร่วมงานกับน้องเขาซึ่งซึ่งสลันนี่ผมผมมั่นใจว่าสลันนี่ผมผมมีโอกาสได้ใช้งานเยอะแน่นอนครับเพราะว่าด้วยประสบการณ์เขานะฮะแล้วด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาคือต่างชาติทั้งหมดสามคนนะครับเราเราเขาอาจจะเจอเกมที่หนักมากไม่ได้ครครฮบเราก็ต้องมีสลันนี่แหละครับที่ที่ต้องอาจจะต้องใช้บริการสลันมากมากหน่อยครับปีนี้ครับ นั่นแสดงว่าที่โค้ดบอกมาก็คือตอนหลังมาเห็นมีการเอาตัวยูยีสามมามากขึ้นถูกไหมครับใช่ครับผมครับใช่ครับเพราะอย่างเห็นล่าสุดหลังใช่ไหมหลังก็ต่อสัญญาถูกไหมครับครับลหลังปันเทพนี่หลังปันเทพนี่คือเขาโตมาเพราะว่าผมอยู่เป็นโค้ดสาก้วด้วยกันแล้วน้องคนนี้ไม่เคยได้รับโอกาสลงเล่นเลยผมไปเป็นโค้ดสาก้วตอนที่ช่วงช่วงหนึ่งแล้วก็ไปเจอว่าเป็นเด็กที่บ้านเด็กวิลามบ้านผมก็เลยเอาลองลองมาทําดูสอนก็ดูแล้วเขาก็ ใช้แวลก็เป็นลูกศิษย์ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นเด็กอยู่เลยครับอือครับครับผมแล้วก็มีตัวเยาวชนของจักรลําพูลถูกไหมฮะที่ดึงไปตัวนี้ตัวยืมตัวตัวนี้ดีมากตัวนี้เก่งมากครับเก่งมากชววันธนชัยนัยรีชูครับคนนี้คนนี้ต้องบอกว่า่อนข้างค่อนข้างจะถูกจุดด้วยนะฮะยูยี่สบสามชุดตัวคนนี้นะครับใช่ครับใช่ครับอืมออ่ะเมื่อกี้บอกมีประมาณสามสี่ตำแหน่งที่ยังต้องการถูกไหมครับใช่ครับ อันนั้นก็เป็นส่วนที่เดี๋ยวคงต้องรอดูเพราะว่าคงมีการเปิดตัวไปเรื่อยๆนะครับสาหรับทางด้านของพิซโลกเองโค้ชจะเตรียม,มเข้าแคมป์ซ้อมอะไรยังไงเมื่อะไหร่ครับเนี่ยก็คือ,ต,อต้องต้องต้องบอกว่าขออนุญาตขออนุญาตครับอยากจะพูดนิดหน่อยว่าก่อนจะเริ่มซ้อมเนี่ยผมปีนี้เป็นปีที่ฟุตบอลมันหลีกลักยามเริ่มลดลงมาแล้วการทางานเริ่มลดลงมาแล้วมันคอมเพคเข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ได้คุยกระทั่งท่านประธานท่านบอสต้นว่าผมขอซ้อมเร็วหน่อยนะครับเพื่อที่จะน้องบางคนหลังจากจบหลีกมาแล้วไม่ได้ซ้อมบอลเลยบางคนคก็พอจะออกกำลังกายอ่าโควิดมาห้ามออกกำลังกายอีกครับครับมอเตะบอลอะไรอีกเลยขอซ้อมเร็วหน่อยก็คือก็คือจะบอกว่าปีเนี้เป้าหมายที่เราจะทําเนี่ยจะว่ายังไงท่านเราต้องเราต้องไปให้สุดถ้าเราไม่อยู่ที่หนึ่งที่สองถ้าเรายังอยู่หลีกรกยามาเดิมหลีกที่สามมาเดิมรับรองเราตกงานกันเยอะครับ เพราะว่าทํางานเจ็ดเดือนพักห้าเดือนเนี่ยลำบากแน่นอนครับอันนี้กําลังจะโยงเรื่องโปรแกรมที่ออกมาถูกไหมครับอันนี้อันนี้ขอบอกเลยผมก็คุยกับโค้ชเสกคุยหลายอย่างแต่จริงประสบการณ์ที่ผ่านมาเราก็เหมือนกันเราก็ขออนุญ,ญาตรายการเลยครับคือคาว่าโค้ดอาชีพนะครับคือผมเป็นอาชีพโค้ดครับครับครับ,รบผมทํางานหน้าเดียวผมทํางานอย่างเดียวนักฟุตบอลบางคนก็ทางานอย่างเดียวไม่มีงานประกอบใช่ใช่เรามีงานอยู่ณงานเดียวเมื่อก่อนเราเคยทางานสิบเดือนพักสองเดือนครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นเราไม่มีอาชีพอื่นไม่อาชีพครูก็ไม่ไม่ใช่อาชีพอื่นก็ไม่ใช่แต่เรามีแค่อาชีพเป็นโค้ดครับนักบอลก็อาชีพนักบอลครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าปีนี้ถ้าน้องๆทุกคนหรือตัวผมเองยังไม่สามารถพาทีมขึ้นทีสองได้หรือน้องไม่ยไม่ไม่สามารถปีนตัวเองไปอยู่ทีสองได้ครับพวกคุณเตรียมตรงานอีกห้าเดือนก็เผื่อจะไม่มีทีมเล่นด้วยครับตรงนี้ครับอืมอืมอืมเพราะฉะนั้นตอนนี้วางแนวทางว่าน่าจะจะซ้อมเร็วหน่อยนะครับนะครับ ครับซ้อมเร็วหน่อยนี่เพื่อเพื่อจริงๆรแล้วเราเราก็เราก็ช่วยเซฟไว้สมโมสรหนึ่งกันเราไม่ได้ไปบอกว่าซ้อมเร็วเราต้องรับค่าใช้จ่ายเต็มเ็ม <ๆ S 2> อะไรต่างเราก็ช่วยสมโสมสรหมายถึงว่าอ่ะเราสมโมสรช่วยเราเราช่วยสมโมสรแล้วก็ซ้อมแบบ آ, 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 เป็นเป็นเป็นอ่เนเนเอาเขาเรียกค่าตอบแทนที่เล็กน้อยที่จะช่วยกันได้เราช่วยกันได้เพื่อที่ฟื้นฟูสมรรถภาพบ้างร่างกายบางคนไม่ได้ซ้อมบอลเลยหยุดมาจังหวะฟุตบอลหายหมดแล้วครับผมครับผมอ่าน้องๆก็กลับมาแล้วก็พิศุโลกเองแล้วก็ตอนนี้อ่า โควิดเราก็เริ่มจางหายไปต่างๆก็เลยก็อยากให้น้องกลับมาตรงนี้ครับครับตอนนี้ถ้าซ้อมเนี่ยปกตินี่ถ้าแฟนบอลพี่โลกอยากไปดูนี่ซ้อมที่ไหนกันครับผมนี่ผมไม่ทราบจริงๆว่าซ้อมที่ไหนกันคือเราเราเราจะเริ่มซ้อมวันที่เจ็ดนี่ครับเจ็ดมิถุนายนี้แต่ว่าสนามนี่เราขอขออ่ยังไม่ทราบว่าสนามที่เราขอไว้เนี่ยจะใช้ได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสนาม มอไดสวนหรือว่าสนามพิพูตสงครามหรือสนามเออกีฬากลางเนี่ยรรตรงนี้ขอขอให้ทีมงานเออประสานงานทีก่อนครับอ๋อนะครับแต,แต่แต่สนามหลักที่ใช้ก็คือสนามสนามกีฬากลางถูกไหมครับที่ใช้แข่งใช่ครับสนามกีฬากลางครับตอนนี้ความพร้อมในส่วนของโอเคนักเตะอาจจะเหลือสามสี่ตำแหน่งส่วนตำแหน่งอื่นแล้วฮะพวกสตาฟเจ้าหน้าที่อะไรต่างนี่พร้อมพร้อมทำงานได้เลยคือทีมงานสตาฟหรือว่าทีมงานเออ ฝ่ายทีมงานทั้งหมดนี้คือเขาเขาทำงานร่วมกันมานานแล้วครับมีผมคนเดียวเข้ามาคนเดียวครับอผมมาแค่คนเดียวคือคือผมไม่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแค่ตัวผมคนเดียวเข้ามาเนี่ยเข้ามาคือเดินตามรวยรอยที่เขาทาไว้แล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะไม่ต้องไปบิ้วใหม่เขาเข้าใจกันอยู่แล้วเพียงแต่เพียงแต่ตัวเราไปปรับให้เข้ากับเขาทีมงานด้วยกันครับแค่นั้นเองครับผมเข้ามาตรงนี้คือคือมาื่อตรงนี้ครับครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้คงต้องขอบคุณกับการพูดคุยกับโค้ชบูเท่านี้นะครับ แล้วก็หวังว่าในฐานะเต่งแชมป์ของโซนเหนือนี่ถึงฝั่งฝันนะโค้คือผมผมตัวผมเองผมก็บอกว่าเรามาตรงนี้เพราะว่าเราเราเราศราัทธาครับเราศรัทธาทีมพิซโลกเพราะว่าที่ผมดูมานี่คือเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยเล่นอยู่ดิวชั่นหนึ่งอ่าอ่าอ่าใช่ใช่เสร็จแล้วเจ็ดปีที่แล้วในปีสองพันห้าสิบเจ็ดเนี่ยสองพันห้าสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยเขาเขาเล่นอยู่อ่า ดชันหนึ่งซึ่งผมก็ยู่เป็นโค้ชอยู่ลอยองแล้วหายไปเจ็ดปีครับเจ็ดปีนี้เขาหายไปเลยในหลีกรองแล้วหายไปเลยผมคิดว่าเอ๊ะทำไมพิซโลกเนี่ยเป็นทีมที่มาหาอำนาจลูกหนังแถวโซนภาคเหนืออยู่แล้วซึ่งเขาเป็นทีมที่อยู่หลีกรองก่อนลำปางก,ก่อนลำพูนเราอีกก่อนทุกทีมอีกแต่ทำไมก็หายไปนานจังเลยอะ่ะครับโดยโดยโดยส่วนแฟนบอลแฟนขับเขาก็เหนียวแน่นอืครับผมเลยว่าเฮ้ยเราไหนๆเราก็ลองเราอยากจะมาทําตรงนี้เพื่อ เพื่ออยากจะลองให้เขากลับมาคืนสู่ที่เดิมได้ไหมครโดยเราจะทําเต็มที่ที่เราเคยประสบการณ์ที่เรามีมาคือเอา,อาง่ายๆพูดง่ายๆคือทิ้งทวนครับพูดง่ายๆเลยจะใส่ให้เต็มที่มีเท่าไหร่ใส่เต็มที่ไม่อยากบอกว่าไม่อยากบอกว่าได้หรือไม่ได้แต่ขอทำร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมมั่นใจว่าลึกๆถ้าเกิดว่าอบอสบอสต้นท่านเป็นคนนอกพื้นที่แท้ครับท่านยังเต็มที่ขนาดนี้ท่านมีความมุ่งม,มั่นขนาดนี้ครับแล้วเราล่ะแล้วเราล่ะเราจะมองเห็น สีม่วงที่เขาตั้งใจจะเชียร์ต่างเราจะไม่ทําเต็มที่เต็มร้อยเลยวิชาที่เรามีทุกอย่างที่เรามีเราต้องเต็มร้อยเหมือนกับเหมือนกับบอสต้นครับผมผมครับผมชอบความมุ่งมั่นและความตั้งใจของท่านครับมาตรงนี้ครับโอเคครับผมเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะได้ตามเชียร์ตามลุ้นกันจนถึงการขึ้นทีสองนะครับเราก็จะโฟกัสกันต่อไปแล้วก็มีโอกาสหน้าเราจะมีโอกาสขอคุยกับทางโค้ชบูอีกนะครับขอบคุณมากครับโค้ชบูครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่หนึ่งิต้าครับโดงครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับเอาละครับเราคงจะ